ศิริลักษณ์ภาษาอังกฤษนะโยมบนศิริลักษณ์ภาษาอังกฤษ
โรงเรียนน้ำตรวจนะครับ
น้องเนียนดูดูน้ำด้วย อืม
มาสองอันนะครับ อันอันหนึ่งก็ไม่มี
สาธุสาธุ โอ้เยอะเลยมาแต่ละวันเยอะเลย
ตัวตัวตัวที่วางอยู่ข้างๆกันก็ไม่มีนะครับ
วันนี้เป็นวันพุธที่ เจ็ดเดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์ คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์มาทำบุญตักบาตรวันนี้ อาหารทำบุญตักบาตรก็เยอะเยอะเลยแต่ละวันละวันยังตักบาตรใส่ในบาตรอีกเลย ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษาคุณโยมถวัลย์ นิพขันธ์คุณโยมเพชรสุรางค์ นิพขันธ์ขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยพรมัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะบาลาทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ส่วนท่านต่อไปคือคุณโยมขมลทวีสินได้มาทำบุญตักบาตรวันนี้ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปลงปกปักรักษา คุณโยมขมลทวีสินขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วย โภคะสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะบละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทิน ยะถาวาริวังหาภูราปาริปูเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุ สัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา
ติโย วิวัช
ชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีเลียสเนียจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวันทันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง